อย่าไปสับสน ถ้าคือว่าทุเรียนเราน่ะแตกใบใหม่เป็นใบเพสลาด มันคล้ายๆกับเชื้อของฟิวซาเรียม แต่มันไม่เหี่ยวลู่ลง
ป๊าป๊าสอนวิธีการแยกโรคฟิวซาเรียมกับโรคอื่นๆได้ไหมคะ เพราะว่าการรักษามันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ได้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  ได้ได้เราต้องจัดเป็นชุดฟิวซาเรียมเนี่ยอาการของมันก็คือเหี่ยวโรคเหี่ยวฟิวซาเรียม มันจะเป็นที่กิ่งแต่ละกิ่งใบมันจะเหี่ยว ลักษณะอาการลักษณะเหี่ยวๆแบบนี้มันก็มีหลายโรคนะก้านธูปมันก็เหี่ยว แล้วอาการมันจะแตกต่างจากตรงนี้ไหมกรณีที่เป็นโรคเหี่ยว นะเกิดจากเชื้อฟิวซาเรียมเนี่ยอาการของมันก็คืออย่างนี้ มันจะเป็นกิ่งหนึ่งกิ่งใดกิ่งหนึ่งก่อน มันยังไม่สามารถเป็นทั้งทั้งลำต้นเลยนะทั่วลำต้นยังไม่เป็นเป็นกิ่งใดกิ่งหนึ่งกิ่งที่เป็นเนี่ยมันจะเริ่มจากสีเขียว มันจะเริ่มกลายเป็นสีน้ำตาล โดยที่ใบแต่ละใบในกิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกทำลาย ไม่มีอาการของโรค แต่มันจะเหี่ยวไปเรื่อยๆ ตั้งแต่จากยอดลงมา เหี่ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยมันลู่ลงอ่ะเหี่ยวลู่ลงจากสีเขียวเนี่ยก็กลายเป็นสีน้ำตาลอ่อน ก็เป็นสีน้ำตาลแก่ แล้วก็คือเป็นสีน้ำตาลทั้งกิ่งเลยนะ ลักษณะของฟิวซาเรียมจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับโรคอื่นอะโรคไอตัวก้านธูปก้านธูปนะ dieback อ่ะชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว มันก็จะไม่มีอาการของใบเหมือนกัน แต่ถ้าใบเริ่มต้นมีอาการ แต่ถ้าเชื้อเข้าไปที่ท่อน้ำท่ออาหารแล้วเนี่ย ใบที่ถูกทำลายจะไม่เห็นอาการผิดปกติ มันคล้ายๆกับฟิวซาเรียมแต่ต่างกันตรงไหนตรงที่ว่าถ้าเป็น dieback เนี่ยใบยอดอ่ะมันจะเริ่มร่วงลงมาเรื่อยๆๆๆจนไปถึงโคนต้น แต่ฟิวซาเรียมไม่ใช่ มันจะไม่ร่วง มันจะเหี่ยวลู่ลงมาเป็นสีน้ำตาลทั้งกิ่งเลย สุดท้ายมันก็จะหล่นมาทั้งกิ่ง แล้วมันก็จะใบก็จะร่วง ต่างกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นไปดูให้ดี แล้วอันนึงที่อยากเสริมนิดนึงก็คืออย่าไปสับสน ถ้าคือว่าทุเรียนเราน่ะแตกใบใหม่เป็นใบเพสลาด คล้ายๆกับเชื้อเหี่ยวของฟิวซาเรียม แต่มันไม่เหี่ยวลู่ลง เห็นไหมอาการคล้ายๆกันเลย แล้วมันจะเป็นทั่วทั้งลำต้น ดูให้ดี อันนี้คือใบเพสลาด อาการคล้ายๆกัน
อันนี้ก็เป็นวิธีแยกโรคนะคะระหว่างฟิวซาเรียมกับโรคอื่นๆ
อืม อืมอืมอืม
ก็สำหรับการรักษาฟิวซาเรียมจะเป็นยังไง มีวิธีการยังไงก็ติดตามได้ในคลิปถัดไปค่ะ
อืม